ต้องขอบพระคุณท่าน อาจารย์ กองแก้ววีรประจักษ์นะครับต้องเอ่ยนะ <laughs> เนี่ยนะครับ135ศกราคาเห็นไหมครับ ราคานักสัตว์นะครับ อันนี้ผู้คิดประดิษฐ์ก็คือผู้สร้างพุทธรูปปางสมาธิก็เขาชื่อนี้สรจมะทยาหุนินะครับแต่ผู้ที่ใส่จารึกก็คือจันสวารัตนะนะครับคิดทำเองนะครับเป็นผู้คิดอายุวรศกก็คืออายุพระศกนะครับอายุปีการนับอายุปีนะครับ ที่จารึกไว้ ในพุทธรูปนี้นะครับเนี่ยพระพุทธรูปองค์นี้นะครับพุทธรูปนาคปกนะครับ เนี่ย ผมก็เลยต้อง ใส่เป็นพ.ศ. 711นะครับอันนี้ของแท้นะครับของแท้เมื่อเกือบ 2,000 ปีที่แล้วนะครับทำให้เรารู้ว่า เมื่อ 2,000 ที่แล้วนะเรา นึกย้อนไป 100-200 ปีก็ยังได้นะครับนึกไปว่า 2,000 ปีที่แล้วนะ เรามีพุทธรูปแล้วนะครับ <laughs> เรามีพระไตรปิฎกแน่นอนเลยครับแล้วอักษรนั่นก็เป็นของพระมหากัจจยนะนะครับแล้วก็อักษรของสงฆ์รุ่นอโศกนะครับ เพราะแต่ของพระมหากัจจยนะจะใส่เป็น คำสอนพระไตรในพระไตรปิฎกนะครับเราต้องมาคิดใหม่แล้วครับเพราะว่าหลักฐานนี่มันบังคับว่าเรามีอักษรใช้และเรามีอักษรเลขนับอีกนะครับและเรายังกล่าวทั้งภาษาบาลีทั้งสันสกฤตใส่ไว้ในจารึกเมื่อเกือบ 2,000 ปีที่แล้วเห็นไหมครับมันตรงนี้เหตุการณ์บังคับเพราะว่า มันถูกตรงนี้ขั้นจะเอาใบลานมาอ้างอิงเขาก็ไม่ฟังกัน <laughs> ไม่ฟังกันเขาเถียงแป๊บเดียวแค่นั้นเองนะครับแต่อันนี้มันของจริงของแท้นะครับ นี่ยังมีบุญนะครับที่เหลือมา ที่เหลือของจริงเมื่อ 2,000 เกือบ 2,000 ปี มาให้เราชื่นชมถึงตอนนี้ทำให้เรามองเห็นความเป็นมาแล้วทำให้เรารู้ว่าเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วเรามีอักษรเลขนับเห็นไหมครับอันนี้เลข 1 อันนี้เลข 3 อันนี้เลข 5 เห็นไหมครับ เมื่อ 2,000 ปีเรามีเลขนับทีนี้พอมองไปดูอินเตอร์เดีย ในสมัย พระเจ้า จิตเสนอินเดียใต้ยังไม่มีเลขนับก็ต้องเอา มาเขียนเป็นอย่างอื่นนะครับต้องเขียนด้วยพยัญชนะนะครับ ยังไม่มีอักษรเลขนับนะครับ แต่ของเรามีก่อนแล้วครับแต่เขาไม่เอาไปใช้เพราะเขาไม่รู้เรื่อง <laughs> เขาไม่รู้เรื่องกับจารึกนี้นะครับเพราะเขาไม่เคยมี อักษรเลขนับนะครับ เห็นไหมครับ อักษรเลขนับของอินเดีย เหนือ จากเป็นอักษรเทวนาครี ก็ อยู่ในพุทธศตวรรษที่9นะครับพุทธที่9ที่10นะครับพ.ศ. 1000นะครับพ.ศ. 900กว่าถึงพ.ศ. 1000เขามีอักษรเลขนับแต่ของเรา เนี่ยพ.ศ. 711เรามีอยู่แล้วนะครับแปลว่าเรามีอยู่ก่อนนั้นอีกนะครับแล้วเขามาค้าขายเขาก็เอาจากเราไปนะครับเพราะผมตามสืบอยู่นะครับมันคล้ายๆกันนะครับแต่เขาอาจจะนับเป็นภาษาของเขานะครับเราก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเป็นโกดอันนี้เราสยามออกแบบนะครับคนอื่นเขาไม่นับอย่างเรา <laughs> ผมว่างั้นนะครับ อันนี้วิธีนับนะครับ ผมแสดงวิธีนับนี่ครับ จารึกพุทธรูปนาคปกนะครับก็ต้องบวก621เป็น756ก่อนนะครับเอานับแบบปีปรินิพพานก่อนปีนิพพานแล้วมันไม่ตรงกับปีละกา เมื่อไม่ตรงกับปีละกาแต่ ปีพ.ศ. 756มันน่าจะเป็น ปีมะเสงใช่ไหมครับนับจากปีมะเสงปรินิพพาน มามศ135หรือพ.ศ. 756นี่จะต้องใส่ปีมะเสงเขาไม่ใส่มาถึงจุดนี้แล้วเขาไม่ให้นับตัวนี้ แต่เขาใส่มศเป็นหลักนะครับมหาศักราชเป็นหลักและบังคับด้วยปีละกาเราก็ต้องลบออก45เห็นไหมครับพอลบออก45มันก็เป็นพ.ศ. 711นะครับ หรือเมื่อ 1856 ปีที่แล้วนะครับ <laughs> แม้เราจะยอมรับแบบนี้ มันก็ไม่ผิดนะครับไม่ผิดเพียงแต่ผู้ทำจารึกเขาบังคับไว้เขาเถียงไว้ว่างั้นเลย คุณต้องไปนับปีละกานะนั่นแหละเขาฉลาดนะครับเมื่อเกือบ 2,000 ปีที่แล้ว ท่าน จันสุวรรณนะครับจันสุวรรณรัตนะผมอ่านว่าผมออกเสียงมัน <laughs> จันสุวรรณรัตนะนะครับอันนี้ ก็เป็นจารึกเนินสาบัวมศ683นะครับ อันนี้เลข6อันนี้เลข8อันนี้เลข3นะครับ อันนี้ต้องขอบพระคุณท่าน ศาสตราจารย์ฉ่ำนะครับผู้แปลอีกแหละนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือ จำชื่อท่านไม่ได้ซะแล้ว <laughs> เดี๋ยวใส่ไว้นะครับ ต้องขออภัยผมเนี่ยคนความจำเสื่อมอย่างผม <laughs> อันนี้ก็ ตรวจสอบแล้วครับตรงครับปีฉลูนะครับปีฉลูตามที่ระบุนะครับ เขาจะเขียนฉลูแต่ว่า เขียนยังไงมันก็เป็นปีฉลูนะครับตรวจสอบแล้วอันนี้ก็นับแต่ปีมะเสง ปีปรินิพพานนะครับ ปีพระนอนนั่นแหละครับ <laughs> ปีพระนอนเมืองเสมาที่นั่นแหละครับเขาทำสัญลักษณ์เพื่อจะให้นับนั่นแหละครับเพื่อจะให้นับ เขาคงจะนับกันมาจากนั่นเนี่ยแต่มันก็มีผู้เถียงก็คือท่านจันทร์สุวรรณเนี่ยไม่ได้นะเขาท่านคงจะรู้คงจะฟังมาจากพ่อค้าอินเตอร์เดียมาคุยให้ฟังนะว่า ที่อินเตอร์เดียเขานับสองอย่างนะนายจ๋าเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละนับปีปรินิพพานแล้วก็ปี ปฐมเทศนาปีระกาแต่ว่าปีระกานี่เขาไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่าเราเป็นผู้เรามาถกกันในสยามฝ่ายนักปราชญ์สยามยุค 2,000 ปีนั้นเขาคงบอกว่าเอางั้นคุณก็ คิดหาวิธีที่จะ ให้บังคับว่าจะให้นับปีนิพพานหรือจะให้นับปี ตรัสรู้ก็เลยมีระบบ 12 นักษัตริย์ขึ้นมาซึ่งอินเดียเขาไม่มีนะครับที่อื่นเขาไม่มีล้านนาเขาก็มาเทียบหาเขาก็ตั้งไปแบบเขาเห็นไหมครับตามหลักฐานจารึกคุณจิตคุณจอดนั่นแหละเห็นไหมครับแบบล้านนาเขาจะเรียกปีเต่าสันแต่ว่า สยามเขาปีวอกนะครับแต่เขาออกขอมนะครับก็คือไทยขอมก็คือ สยามไทยก็คือสยามนะครับไทยขอมขอมก็คือกัมพูชาเมืองล่างก็คือนครหลวงร่วมนะครับก็เอาไปใช้ <laughs> เขาก็เอามาอ้างนะครับทำให้เรารู้ความเป็นมาของสุโขทัยด้วยว่าเขามาจากภาคอีสานนะครับแล้วก็เอาระบบ นักษัตรไปใช้เอามสไปใช้นะครับ เพราะว่าต้องใช้เป็นหลักนะครับ อันนี้จารึกเนินสะบัวนี่ครับผมแสดงหลักฐานว่าผมได้ ทดสอบแล้วนะครับตรงครับ อย่างเช่นว่า12 ปีก็1มะเสงนะครับ ทีนี้12มะเสงก็12คูณ12เป็น12มะเสงจะเป็น144ปีอันนี้ผมก็ไล่มาไล่มาไล่มาปรากฏว่า มะเสง108 ครั้งได้พศ1900พศ1296อะไรนั้นอ่ะมันก็ต้องบวกอีก8ปีมันถึงจะได้1304นะครับบวกอีก8ปีแล้วก็ นับไปมันก็ มาตรงกับปีฉลูเห็นไหมครับนี่ผมนับเนี่ยนับตามภาษาบ้านนอกนะครับ นี่พามาให้ดูเห็นไหมครับ พาให้ดูตัวอย่างนะครับเนี่ยบวกเข้าไปอีก8ปีนะครับปีมะเสงมันปีพศ1296ใช่ครับ ก็ไล่มาสิมะเสง2900ก็บวกมาสิ มาเมียมาแม่วอกแล้วกาจอกุลชวดฉลูเป๊ะเลย5แล้วก็ปีฉลู เนี่ยบวก8เห็นไหมบวก8เห็นไหม บวกอีก8ปีนะครับบวกมาก็ไล่มาสิ เห็นไหมมาเสงแล้วก็มาเมียมาแม่วอกแล้วกาจอกุลมาตกฉลูปุ๊บตามที่เขาบอก นี่683ปีฉลูตรงกับพศ1304ตรงเป๊ะเลยเนี่ยคือการสืบค้นมันก็ต้องอย่างนี้นะครับอันนี้อธิบายอันนี้เป็นแบบภาพสีนะครับ อันนี้เราใช้อักษรของสงฆ์รุ่นแรกนะครับอักษรสงฆ์รุ่นแรกในจารึกนี้นะครับ เมื่อ 200 กว่าปีนะครับไม่ธรรมดานะครับนี่ผมไล่จากเก่าไปหาใหม่นะครับเนี่ย <laughs> ไล่จากเก่ากึกเลยนะครับ อันนี้ก็เคยอธิบายไปแล้วนะครับต้องขอบพระคุณท่านศาสตราจารย์สองท่านนั้นนะครับคือศาสตราจารย์สัมชำกับ อีกท่านหนึ่งนะครับผมลืมชื่อของเอ่ยบ่อยเดี๋ยวใส่ไว้ ถ้าท่านไม่แปลมาผมก็สืบไม่ได้นะครับอันนี้ ก็คือ หลักฐานจารึก พ่อขุนรามเนี่ย เมื่อ เท่าไหร่ละเนี่ย1205นี่ครับนะเลข0เนี่ยเลข5นะครับ1205ศกนะครับปีมะแม่ผมลองแล้วนะครับ1205ก็จะได้พศ1826นั่นแหละครับ ปีที่พ่อขุนราม ได้คิดในใจแล้วก็หาเป็นผู้กระทำเป็นผู้คิด ลายสื่อไทยก็คือลายสื่อนี่ก็คือแปลว่าอักษรนะครับแต่ว่ามันเป็นภาษาลาวมันเป็นลายเนี่ยกันเนี่ยมันเป็นลวดลายงอกๆแงกๆแบบนี้ตัวนี้ สื่อว่า ออกเสียงว่าลอลิงออกเสียงว่าอะไรก็ว่าไปสระอีสระไอ ออกให้ก็คือลายสื่อ แต่ถ้าเป็นภาษา อิตาเลียมันก็ต้องเป็นอักขระ อักขระอักโข <laughs> อักขระอักขระ อักษรเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันออกไปอย่างเงี้ยอักษรไทยอย่างเงี้ยแต่เราว่ามันเชยมันต้องเรียกเป็นว่าอักษรไทยอย่าไปเรียก ลายสื่อไทย มันเชยมันเป็นภาษา โบราณโพดอะไรประมาณนั่นแหละมันไม่โก้มันก็เลยเรียกเป็นอักษรไทยเท่าทุกวันนี้อักษรไทยอักษรสยาม อักษรนู่นอักษรนี่ ไม่ออกลายสื่อลายสื่อนั้นเป็นภาษาเดิมนะครับตรวจสอบแล้วก็ตรงนะครับนับแต่ปีปรินิพพานสรุปแล้ว ทุกหลักฐานที่ผมตรวจมามีหลักฐานเดียวที่บังคับให้ไปนับปีระกาแล้วไปตรวจสอบหลักฐานของ อินเดียเขาก็เป็นความจริงว่าเขาว่าจะนับปีปรินิพพานหรือนับ ปีตรัสรู้ ปีที่มีสงฆ์5รูปเกิดขึ้นบนโลกก็โอเคให้ได้แบบนั้นนะครับ แต่ทีนี้ เรานับเพื่อเราอยากจะให้รู้ความเป็นมาของศาสนา นะครับว่าตอนนี้ศาสนาไปถึงปีที่เท่าไหร่ที่ปีที่เท่าไหร่เขาว่า แล้วก็อาจจะมีผู้รู้อนาคตนะครับผู้เขาศึกษาเรื่องจิตเพราะว่านี่เป็นเรื่องของการพัฒนาจิตนะครับจิตบางจิตเขาอาจจะรู้ปัจจุบันปุ๊บเขาก็มองเห็น อดีตเขาก็มองเห็นปัจจุบันความจริงปัจจุบันเขาก็จะมองเห็นข้างหน้านั่นแหละครับข้างหน้า เราพศนั้นจะมีเท่าไหร่นั่นแหละครับผมก็เดาๆงั้นนะ <laughs> เหมือนเข้ากึ่งหนึ่งศาสนาอย่างนี้มันควรจะเป็นปีไหนนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเพราะทางฝ่าย ในหลวงนะครับก็ต้อง ผู้นำสมัยโบราณก็ต้อง คิดแก้นี่เป็นเรื่องของทางจิตอย่างเช่นในหลวงรัชกาลที่4ที่5อย่างเงี้ยก็ต้องทรงรู้แล้วนะครับว่า ในกึ่งหนึ่งจะเป็นยังไงนะครับนั่นแหละครับถึง ในหลวงร.5ถึงทำนู่นทำนี่ทำนู่นทำนี่นะครับ ให้เป็นการ <coughs> ตั้งรับเอาไว้นะครับเมื่อเข้าสู่พอเข้าถึง สมัยในหลวงรัชกาลที่6ก็เกิดสงครามใหญ่ขึ้นนั่นแหละครับก็คงจะว่ากึ่งหนึ่งนี่มันอาจจะ มีเหตุรุนแรงมีกุลียุคมีอะไรเขาคาดมาแต่ก่อนนั้นแล้วนะครับแล้วก็ แต่ว่ามันมาตรงกับสมัยในหลวงร.4 ร.5นะครับเป็นผู้เตรียมการนะครับผมเดานะครับอย่าเพิ่งไปเชื่อ <laughs> คือเดาให้ดูนะครับเพราะว่าผมมานับอายุศาสนาแล้ว หากว่าลบออก45ปีนะครับ มันก็จะมาตรง ก็มาตรงล้อหมุนก็นั่นแหละ กึ่งหนึ่งศาสนามันควรจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเรามา ที่ผมอธิบายอยู่นี่มันก็ยังอยู่ในห้วงภาวะกึ่งหนึ่งศาสนานะครับ ก็คงจะไม่ต้อง ไปอ้างอิง ท่านอื่นอย่างเช่นบางคนเอานอสตราดามุสมาอย่างงู้นอย่างนี้นะอันนี้มันของจริงที่ร่วมกันนับมานะครับร่วมกันนับมานะครับก็ต้องให้ ระมัดระวังช่วยกันดูแลระมัดระวังนั่นแหละครับมันดีอย่างนี้การนับศาสนามันอย่างนี้ถ้าว่าผู้รู้ ท่านบอกไว้ล่วงหน้าเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการพัฒนาจิตนะครับ อันนี้ก็หลักฐานจารึกคุจิคุจอดนะครับเขาก็จะบอกไว้ว่าจุลศักราชเท่านี้นะครับ754ตรงกับมหาศักราชเท่านี้นะครับ1314นะครับ แล้วก็จะเป็นพ.ศ. 1935นะครับ 1300 ปีอะไรล่ะปีวอกปีวอกเขาก็ใส่ปีวอกขอมนะครับวันพฤหัสนะครับแล้วก็ วันของ ล้านนาเขาก็เป็นวัน อีกเขาจะไม่เรียกเหมือนเราเขาจะเรียกอย่างอื่นนะครับอันนี้เขาทำสัญญากันในแง่ราชวงศ์ของสุโขทัยเขาไปครองแถวเหนือใกล้ๆกับล้านนาอาจจะอยู่แถวนั้นแหละจะครองแถวพะเยาแถวอะไรนั่นแหละนี่ล้านนาก็เกิดขึ้นตั้งแต่สมัย พ่อขุนรามนะครับที่ได้ช่วยอันนี้มันเข้ามาถึงยุคลูกหลานของพ่อขุนรามแล้วหลาน รุ่นหลานรุ่นพญาลิไทยแล้วนะครับล้านนา พอถึงรุ่นหลานพญาลิไทยล้านนาเขาก็พัฒนาเป็นไทยล้านนานั่นแหละครับต่อมาในปัจจุบันนี้ก็เป็นต้องถือว่าเป็นไทยเรานะครับเป็นไทยมียอยักษ์อย่างเรานะครับเป็นไทยสยามเหมือนกันนะครับเราร่วมเป็นเครือญาติกันหมดแล้วนะครับไม่ต้องไป นั่นไม่ต้องไป ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในเขตไทยนะครับ ในเขตไทยก็ต้องเป็นคนไทย เห็นไหมครับ แต่คำว่าไทยนะมันไม่ใช่ชื่อชนเผ่าเพียวๆ <laughs> อย่างที่ผมเคยอธิบายนั่นแหละครับ ไทยแบบนี้ชาติไทยแบบนี้ มันมาจากเขมรลาวกุยมอญนะครับ แล้วก็มารวมจีนรวมแขกรวมล้านนารวมทุกอย่างถึงจะเป็นไทยนี้มันไม่ใช่ชื่อชนเผ่านะครับแต่เรามาตั้งเป็นชนชาติ เหมือนสยามก็ไม่ใช่ชื่อชนเผ่านะครับ เราเอามาตั้งเป็นชื่อประเทศนะครับ ต้องเข้าใจอย่างนี้มันถึงจะไม่หวาดระแวงกันนะครับ แต่ถ้าไปบอกว่ามาจากเผ่าเพียวๆมาจากภูเขาอันไตมาจากที่ตอนใต้ตอนบนตอนอะไรต่างๆ นานาเกิดหวาดระแวงกันแล้วเขมรลาวอ้าวอยู่ไม่สุขกันแล้วนั่นแหละ อะไรวะเราอยู่ตรงนี้มาเพราะหลักฐานมันสืบมาตั้งแต่ยุควัฒนธรรมบ้านเชียงประมาณนี้ครับท่าน นี่คือหลักฐานแจ้งผลการตรวจสอบ <laughs> ว่ามันตรงกับหลักฐานไหมหลักฐานนั้นทำขึ้น เมื่อ 1,800 กว่าปีจริงหรือไม่จริงครับ ผมตรวจสอบแล้วตรงตามที่เขาระบุ นั่นแหละครับ ถ้าตรวจสอบแล้วไม่ตรงก็ต้องหาดูว่า ไม่ตรงเพราะอะไรนะครับ มันถูกต้องหมดนะครับ เป็นของจริง แต่ถ้าผมเอาใบลานมาคนก็มาเถียงว่าอ้าว ใบลานแล้วมาอ้างอิงเป็นพศ 2000 3000 เขาก็ไม่ฟังอีกคนยุคนี้ <laughs> ผมต้องใช้แบบนี้แหละครับ <laughs> ต้องใช้แบบนี้แหละ ต้องใช้หาเอาหลักฐานที่ ปัจจุบันว่ามันมองดูเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่ง การนับอายุศาสนา ประมาณนี้ครับท่าน